คันเนี้ยวิ่งมาแล้วก็แซงในลักษณะที่ปาด
แซงลุงแซงลุงมา
แซงที่ลักษณะที่ปาด
เร็วไหม
เร็ว
เร็ว
เร็วลักษณะปาดเลย แล้วทีนี้พอปาดปุ๊บมันไปปะทะขวาฝั่งนู้นไฟตูมดังตูมเลย
อ่าปะทะกับขอบขอบขอบ
ขอบถนนนู่นตูมเลย
ขอบก่อนอ่า
ตูมใหญ่เลยลุงว่าไม่ได้การแล้วคันนี้เสียหลักมาแน่
อ่า อ๋อ
ลุงก็ปกติก็ค่อยๆมา
อ่า
ทีนี้ลุงก็ไม่ค่อยๆแล้วลุงก็ตั้งลำได้หันรถหลบจากเทรลเลอร์ที่เขาลงช้าเพราะลุงนี่เป็นรถเปล่า
อืม
คิดว่าจะต้องมาช่วยแน่เลยว่า
อืม
เนี่ยมาลักษณะเนี่ยเดี๋ยวต้องมาล่วงหน้าแน่
พอมาถึง
ลุงมาถึงปุ๊บเห็นแล้วว่าเนี่ย คันนู้นแวบคันนี้ไม่มีแวบแล้วดับตึ้มเลย ดับแล้วก็
ชนเลย
ชนอยู่แล้วฮะ
อืม
คนเนี่ยลงมาได้สองคน
สองคนเอง
แล้วที่เหลือนี่ยังไม่มีใครลงเลย
ยังไม่มีใครลงเลย
ไอ้ที่ลงมาก็จะขึ้นไปเอากระเป๋าลุงบอกอย่าขึ้นไป
อืม
ให้ลงมาแล้วเรียกคนข้างบนลงแล้วผมเรียกคนในนั้นเรียกลั่นเลยว่าเดี๋ยวไฟไหม้เดี๋ยวไฟไหม้
อ่าเร็ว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  อ่าดูด้วยเด้อดูด้วย ไอ้คนก่อประตูไอ้คนก่อหน้าต่างระวังมือด้วย
ทุบทุบทุบนี่ไงทุบให้น้ำฉีดเข้าไปทุบกระจก สายยางสายยางรถน้ำ รถน้ำรถน้ำรถน้ำ ระวังนะฉีดน้ำนะ
เอาฉีดดีครับ
รู้สึกว่าง่ายกู้ง่ายอยู่เพราะว่า เอารถบัสออกไปแล้วก็ ตัวตัวรถเทรลเลอร์มันเป็นรถเปล่าก็เลยทำให้กู้ง่ายครับ
คาดว่า
ส่วนรถตัวรถแป้งครับตัวรถแป้งก็ใกล้เสร็จแล้วครับ
ครับ ครับคาดว่าจะแล้วเสร็จแล้วเปิดใช้เส้นทางตามปกตินี่ประมาณสักกี่โมงครับ
ครับจากพวกพี่ๆเห็นข้างหลังเนาะก็คิดว่าน่าจะประมาณชั่วโมงนิดๆเก็บกู้อันนี้เปลี่ยนถ่ายใส่รถเฮียบเสร็จก็รถ รถยกก็จะมายกตัวลูกไปนะครับหลังจากนั้นก็หมวดการทาง หมวดทางหลวงกบินก็จะเอารถ เซจีบียก ตัก เศษขยะขึ้นรถของทางหลวงเพื่อจะเอาไปทิ้งที่บ่อขยะนะครับแล้วก็จากนั้นก็จะเอารถน้ำของ ทางหลวงล้างแล้วก็ทำความสะอาดก็จะเปิดเป็นงานเป็นปกติครับ
ไม่เกินเที่ยงเนาะ
ก็ครับผมพยายามจะทำให้เกินเที่ยง